อ้าววันนี้มาพบกับผมหลวงหมูเด็กหัวรั้วกันนะครับวันนี้ล่วงอีเล่งตึงเรื่องวัวโขร้อยกูมันโขตรงลู่ตรงกีตีจนกันต่อเจ้าตีนาบิล่าว่าเป็นเพื่อนมั่งต่อเจ้าเล่งว่าดาวดุงโกมรถกองทีมไหนวัวดุยทีมกำนันดวงพบกับตัวเก่งกองโตตัวเอียดบานปูเลยครับกาตะไคร้ก้าวกุมเล่นวัวกุมล่วงก็มีโคมูนายตุกโขตุกตะน้ำเล่นรถได้ตึงก็มีไอ้บังมีไอ้กามเตงหินตรงกลางบ่ายๆเตือนกดป้างกะตีลิงนาหยงลงมู่เลื่อยดีไล่ติดเล่นได้เลยครับเดี๋ยวมาฟังประวัติข่าวกล่าวด้านด้านโก้งัวต่างตรงตัวได้เลยนะครับตัวติดเล่นนานตายจั่วโนดงามตาหนูโต้งหรือว่าตุงใหญ่ตัวนี้เล่นว่าเป็นตัวเก่งของทีมงานในวัวดุยนครในทีมกับนั่นดวงลำตับอีกหนึ่งตัวครับตัวนี้ชวนมาแล้วหนึ่งอ้นหลาทุกกนาบักนวลตีนาบิลล่าตีนีวันนั้นก็เล่งไว้ใช้ไว้ดีมากๆตุงใหญ่ตัวนี้ชวนประปิดนักได้เบาได้พอมาหน้าก็มานักนักประปิดว่ากาบโกโกดโกเนียวเนียวเล่งว่าโกดจ่ายโกดกว่าตุบจ่ายตุบกว่ามีขึ้นไปก้มขึ้นไปเคว้นขึ้นไปได้ปางดีขึ้นไปโอ้ยตีตรงก้าเล่งว่าโอเอื้อนเดือหนาการเลยอ้วตรงก็มีปลายโยดอยู่มั่งมีตังวัวหลางไอ้เปื่อนก้มเหลือวิทมาเตะหลางก็ดีลอยมาเตะหลางหน้ากลัวปะปิดว่าโตกลางนั่งมาหมากเล่งว่าโตนับโตนกเลยจนไปกิดไปไหลเย็นไม่เล่าเล่าเล่งว่าเป็นงานเลยกับผมตัวนี้ล่วงกว่ากิจกิจเหล่ากาตอนนี้เปิดได้ได้หลวงนาเลียวสำหรับกูนี่มีตีนี่ตีเดียวเล่งว่าเปิดมันไปเป็นรุดๆเคยที่มีตัวโฉบกาได้มาเลยล่วงละไม่อันเก้าบาทกี่บาทกาได้กันได้จิ้มกันได้ใช่มาเต่าไรล่วงละหมดเดี๋ยวกาตะก็อีกเก้ากลุ่มเล่นนัวในกลุ่มก็ล่วงก็มีโคมูนายตุโกตุกระน้ำจนกดป้างอติลิงนาจงลงมู่เลื่อยดีไล่ติดเน้นได้เลยครับมาอยู่กับล่วงรับโรงบายใจหนีโนนการร่วนตัวติดเน้นนานกว่ามือนี้จัวหลังจ้าจะโล่งวันมีใจรั่วเป็ดบุญจูตัวนี้เล่งว่าเป็นตัวเก่งของไหนหัวเอียดมาจากบ้านปูเลยตัวนี้ชวนมาเลียวที่อ้นไม่เคยเบหลาทุกกนามานี่แดงตีนาบิล่าตีนีวันนั้นก็เล่งว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันเป็ดบุญจูตัวนี้ชวนประเภทเดือยเดือยไม่เคบมีมาหน้ามาลั่งตังก็ดีเดินจีไปกับปลายหยดปลายก็ดีมีลกลังก็เนียวเนียวกาบโกกดโกจับจับเล่งว่าลกจ่ายลกกว่าโกดจ่ายโกดกว่าขึ้นไปก้มขึ้นไปเคว้นขึ้นไปได้ปางดีแล้วก็จบตั้งโกไอ้เปื่อนผ้าแล้วหลักเวียงกลางดีปะปิดว่าโตกลางนั่งมาหมากเล่งว่าโตตีมันตัดจมนาวเลยจนไปกิดไปมีน้ำใจมีไล่ก๊กเล่งว่ากบเขืองเลยกับพุ่มตัวนี้กาตีล่วงเล่งมันจากร่องตัวเตินดักหรือว่าเตินจบตัวไหนกันมั่งลงหวากันมาตีครับเดี๋ยวลงไปอ่านก็ทุกคนเลยกาตะกะอีกาคุมเลนัวเล่นทดได้ตึงกาเมียบังเมียกามเตินกดป้างกะตีลิงนาจงลงมู่เลื่อยดีได้ติดเต้นได้เลยครับหวัดดีกับผม